สวัสดีครับสกายวงรวีครับผม ถ้าจะเอาที่เห็นได้แบบชัดเจนน่าจะเป็นเรื่องของ นิสัยครับ คนรอบตัวที่อยู่กับผมตั้งแต่เด็กมาจนถึงตอนเนี้ย ก็คิดว่าน่าจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการเข้าสังคม การ พูดเยอะขึ้น ชวนคนอื่นคุยได้เยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแบบไม่คุยกับใครแล้วก็ ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆแต่ถ้าเป็นตอนนี้เราก็จะสามารถ make friend กับคนอื่นได้ ชวนคนอื่นคุยได้แบบมีเรื่องราวให้คุยได้ใช่ ครับ ถ้าเป็นวันว่างๆก็จริงๆคล้ายๆกับเด็กเด็กผู้ชายทั่วไปครับก็แบบมีไปดูหนังฟังเพลง กินข้าว hang out กับเพื่อน แต่ถ้าเป็นแบบงานอดิเรกที่เราชอบทำเป็นพิเศษก็จะแบบ อ่านหนังสืออ่านการ์ตูนอ่านมังงะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คำติครับเพราะรู้สึกว่า คำติมันจะช่วย ให้เราอะ สามารถมีพัฒนาการได้ คำชมจริงๆคำชมก็เป็นเรื่องที่ดีแต่สำหรับเราสิ่งที่ ทำให้เราแบบก้าวไปข้างหน้าได้แบบเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองก็คือคำติ คือแบบคำติเพื่อก่ออย่างเงี้ยครับ เหมือนเราก็แค่แบบ เราควรมีสติมีสติว่า สิ่งเนี้ยคือคำติเพื่อก่อ อันนี้คือคำติเพื่อทำลาย พอเรามีสติแบบ ไม่แบบไป อารมณ์ร้อนตามคำติที่เขาพิมพ์มาเงี้ยมันก็จะสามารถแยกแยะออกแหละว่าอันไหนคือคำติเพื่อก่ออันไหนคือคำติเพื่อทำลายแล้วเราก็เลือกเทคมาเฉพาะอันที่เป็นสิ่งที่ พัฒนาเราไปได้ ก็อาจจะมีช่วงแรกๆที่ เราแบบเครียดบ้างเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องรับมือยังไงแต่พอผ่านมาเรื่อยๆแล้วก็รู้วิธี handle แล้วก็ อยู่กับมันได้ ก็คงทำงานต่อไปเรื่อยๆฮะ ก็ ผลิตผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ดูครับ อีเวนต์มีอะไรอย่างนี้ให้ ออกมาติดตามกันครับ แล้วก็ มีอีกอันหนึ่งก็คือแฟนมิทติ้งแต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าจะสามารถจัดได้เมื่อไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับทาง สถานการณ์ว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าสถานการณ์คลี่คลายเราก็สามารถจัดได้ มาเจอกับสกายนะครับ ได้ที่ allmagazine นะครับ แจกฟรีที่ 7-Eleven นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลทุกสาขาที่ร่วมรายการครับ สวัสดีครับ